อยู่ดีๆ ชีวิตประจำวันของฉันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเริ่มต้นจากเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เหมือนจะไม่มีอยู่จริง แต่ก็ชัดเจนจนฉันต้องหยุดฟัง มันแทรกซึมเข้ามาในความเงียบยามค่ำคืน แล้วค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ จนฉันได้ยินมันแม้ในตอนกลางวันแสกๆ เสียงนั้นเหมือนจะตามติดฉันไปทุกที่ ทุกซอกมุมของบ้าน ทุกพื้นที่สาธารณะที่ฉันก้าวไป มันเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองจากเงามืดที่ไม่เคยมีอยู่จริง ทำให้ฉันเริ่มระแวงทุกสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงกรอบแกรบจากใบไม้ข้างหน้าต่าง หรือแม้แต่สายตาของผู้คนที่เดินสวนกันไปมา ความรู้สึกถูกคุกคามนี้เริ่มบั่นทอนชีวิตปกติของฉันไปทีละน้อย จากแค่เสียงกระซิบที่ไร้ความหมาย มันเริ่มกลายเป็นคำพูดที่คลุมเครือ ประโยคสั้นๆ ที่เรียงร้อยกันเหมือนรหัสลับ หรือคำเตือนโบราณที่หลงเหลือจากอดีตกาล ฉันพยายามไม่สนใจ พยายามบอกตัวเองว่ามันคือภาพหลอน แต่ถ้อยคำเหล่านั้นก็วนเวียนอยู่ในหัวไม่หยุดหย่อน เหมือนพวกมันอยากจะบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญอย่างยิ่งยวด เกี่ยวกับอนาคตที่กำลังจะมาถึง และแล้วฉันก็พบเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้เกี่ยวกับคำทำนายลับสำหรับปี 2025 คำทำนายจากผู้หยั่งรู้อนาคตที่กล่าวถึงเหตุการณ์พลิกผันครั้งใหญ่ของโลก ซึ่งไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะมาก่อน มันเป็นรหัสที่ต้องการการถอดความอย่างลึกซึ้ง และสิ่งที่ฉันได้ยิน มันเริ่มสอดคล้องกับเบาะแสในคำทำนายเหล่านั้นอย่างน่าขนลุก หนึ่งในสี่คำทำนายที่ถูกตีความได้ ชี้ไปถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติระดับโลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ และวิถีชีวิตของมวลมนุษย์ คำเตือนนี้ระบุถึงความถี่ของเหตุการณ์รุนแรงที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด และเสียงกระซิบเหล่านั้นเหมือนกำลังยืนยันว่ามันกำลังจะมาถึงจริงๆ ด้วยความรุนแรงที่ไม่อาจจินตนาการได้ ฉันเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวที่ได้ยินสัญญาณเตือนภัยเหล่านี้ มันเหมือนรหัสลับที่ถูกส่งมาจากสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของเราทุกคน คำเตือนจากผู้หยั่งรู้อนาคตที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงามืดมานานนับศตวรรษ และความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเบื้องหลังรหัสลับนี้กำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้าอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โลกของเรากำลังเผชิญหน้ากับปริศนาและเหตุการณ์ลับอะไรกันแน่ในปี 2025 คุณได้ยินเสียงนั้นไหม เสียงกระซิบแผ่วเบาที่เตือนถึงอนาคตที่กำลังจะมาถึง และคุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะถอดรหัสคำทำนายลับเหล่านี้ไปพร้อมกับ X Story เรื่องไม่ลับ